Next fight of tonight will be a fight between the USA and Brazil. Let's give it up for Gabriel Pereira from Brazil!
มาแล้วครับ วันนี้เราจะได้เห็นนักสู้จากต่างทวีปครับอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ครับสู้กันในรูปแบบมวยรอบครับวันนั้นครับ
At 24 years of age, with a record of 31 fights and 20 wins นี่นะฮะคือก้านยาวจอมโหดนะครับ
พิกัด 72 กิโลกรัมครับ
หมัดไม่ธรรมดาอันตรายรูปร่างสูงยาว
คนนี้นี่เกือบ 190ครับ 189 เซนติเมตรครับ กาเบรียล เปเรราครับไอ้ก้านยาวจากบราซิลครับภูเก็ตไฟท์คลับส่งเข้าประกวดครับ
And now let's all welcome Rolando Valdez from the USA!
นักชกจากอเมริกาครับ นี่คือโรแลนโด วาเดส วัย 31 ปีครับสูง 176 เซนติเมตร
At 31 years of age, with a record of 35 fights and 26 wins.
ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่าย FA Group
แข้งอันตรายครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับ อาวุธหนักหน่วง ใจกล้าบ้าบินครับ
เจอกันในรูปแบบมวยรอบ four man tournament นะครับ
นี่ครับดูสัดส่วนครับ176กับ189โอ้โห13เซนติเมตรครับ อายุนี่โรลันโด31ส่วนกาเบรียล24ครับ โอ้ประสบการณ์นี่ก็พอๆกันครับ โอ้โรลันโดวาเลสนี่ซ้อมอยู่ที่ FA Group นะครับ น่าสนใจครับ โอ้ช่วงบนนี่ หนาปึกเลยครับวาลเดสดูครับไม้คู่เลยครับ
เขาบอกว่าอยากศูนย์ต้องเขย่งนะครับวันนี้โรนัลโดได้ใช้สุภาษิตนี้แน่นอน และเป็นมวยสูงที่เดินบุกเข้าหาซะด้วยครับกาเบรียล เปเรล่า ก็ต้องระมัดระวังตัวเลยครับการ์ดนี่ห้ามตกเป็นเด็ดขาดนะครับโรนัลโด ไม่อย่างนั้นก้านคอมาเยือนแน่ มีย่อครับตัดล่างก่อนครับกาเบรียล ไม่โดนครับ เดินปรีเข้าหานะครับเปเรล่าปักศอกเข้าไป พยายามจะชวนแลกวงในครับแต่การจะโน้มกาเบรียลเปเรล่าลงมานี่ต้องใช้แรงเยอะเลยครับ
โอ้เปเรร่าที่แกสูงจริงครับ
ก็ถีบไปที่บริเวณหัวเข่านะครับ ถีบอีก
โอ้จังหวะถีบแบบนี้น่ากลัวครับถีบดีๆนี่ถึงน็อกได้เลยนะครับเข่าเนี่ยครับ
ก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับ ทั้งคู่
โอ้แหม่โรนโด วาลเดสพยายามจะสับล่างก่อนจะขึ้นบนครับ
เดินเบียดเข้าไปครับเปเรล่า
ง้างจะทำยังไงครับแม่ กรรมการครับอาจารย์อวยพรเขียวกุ้งครับแม่ผู้คุมจากราชทัณฑ์สงขลาครับต้องเข้ามาเตือนครับ วอลเดสนี่ถอยเยอะไปหน่อยครับ วางหมัดไปครับยังไม่เข้าโฟกัสครับ ออกแข้งได้ดีครับเปเรร่าทั้งซ้ายและขวาครับ
แข้งซ้ายก็ดีดเร็วครับ
แม่ สูงจริงๆครับวาลเดสครับจะ ย่อแกเบรียลเปเรร่าอย่างไรครับ
โอ้โหและแข่งถึงก่อนซะด้วยครับเปเรล่า
โอ้แล้วแกสูงไม่ได้สูงเก้งก้างเดียวสูงแล้วเป็นมวยด้วยครับอาวุธนี่ออกนี่คมด้วยครับกาเบรียล
โอ้โห
โอ้แม่ดีว่าติดการ์ดครับ
แหม จะเล่นของสูงเลยครับจะสอยลูกตาลเลยครับ ผ่านยกแรก
มองค้อนเลยครับโรนัลโดวาลเดสครับทำไมมันสูงอย่างนี้ครับ คิดไม่ตกครับจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ไปดูไฮไลท์ครับ เกี่ยวนะครับแล้วก็เตะสูงนะครับก็ยังติดบังของเกเบรียลเปเรล่าครับ
แม่ยังยิ้มครับ แม่พยายามจะทำ spinning back kick คล้ายๆจระเข้ฟาดหางเนี่ยครับแต่มันสั้นไปนิดเดียว
นี่ครับถีบไปที่หน้าท้องคืนทันทีครับ นี่แข้งขวานะครับเข้าเต็มๆครับเกเบรียลเปเรล่า ไปดูกันต่อครับยกที่2สหรัฐกับบราซิลครับ
บราซิลครับกาเบรียลเปเรรากางเกงน้ำเงินครับส่วนสหรัฐอเมริกันครับโรแลนโดวาลเดสกางเกงแดงครับ ชิงกันเข้ารอบนะครับคู่นี้ครับ แกเบรียลขยโยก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  หวดขวายังไม่ถึงครับ แม่
อาจารย์อุพรแกก็ใจร้อนเลยครับอยากให้เกมมันสนุกครับ ในขณะที่โรนัลโดก็ยังต้องหาทางเข้าเลยครับเพราะว่าต่อยลำบากครับช่วงชกเป็นรองส่วนสูงเป็นรองครับ
จับมาแล้วก็หวดคืนก็ยังติดบังอยู่ครับ
โอ้โหป้อมปราการนี้ใหญ่เหลือเกิน หวดมาเลยครับแข้งขวา
เอาละครับดีดแข้งซ้ายได้ดีครับวาลเดส อ้าวโดนศอกครับ
เอายังไงครับ โอ้ปิดเป็นพลวันเลยครับเอาตอนนี้รำศอกเข้าหาแล้วครับแกเบรียลครับปักเข้าไป โอ้อยู่ตรงมุมนี้แหละครับ
โอ้ยแล้วขวางหน้าตีกาเบรียลเปเรร่าครับโอ้โห โอ้ ยังไงต่อครับวอลเดส เอาครับ
เอาแม่อย่าไปเหนียวเชือกครับอย่าไปเหนียวเชือก
ต่อยลำตัวครับ โอ้ปักศอก ฤาษีบทยาเข้าไปครับเอาลำตัวฤาษีบทยาเข้าไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ โอ
โอ้โห้ ต้องลงเลยครับ
ย
<laughs> ปักเข้าไปขนาดนี้ มึนงงไปหมดเลยครับโรแลนโด วาลเดส ลุกขึ้นมายังมึนครับ
ครับ ต้องดูครับแหมยังมึนๆอยู่ครับดูยังเดินต่อแต่อ้าว มีเลือดด้วยครับโอ้โห
ฟันซะขนาดนี้ไม่แตกก็คงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้น่าจะแผลเยอะพอสมควรครับดูจากลักษณะแล้ว โอ้กลายเป็นกาเบรียล เปเรราครับเจ้าการยาวจากบราซิลครับ โอ้ใช้ศอกฤาษีบทยาครับฟันจนศีรษะของโรนัลโด วัลเดสนี่แหกเลยครับ
ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ นี่ครับโอ้โหนี่เตะซ้ายได้สูงนะครับเลยเอาน้ำกระจาย จากนั้นนี่ครับมาเสียหลักครับศอกแรกไป2ไป3ไป โอ้โหตอกมิดจริงๆครับศอกของเกเบรียล เปเรล่า ไม่รู้จะหลบไปทางไหนเลยครับ
โอ้โหดูครับตุ้ยลำตัวปิดล่างศอกบนครับดูครับ โอ้ดู จังหวะฤาษีบทยาของแกครับโอ้โห ดู ต่อยล่างก่อนนะครับให้พะวงก่อนครับ หลังจากนั้นครับสับบนครับ สับเข้าไปครับ สับเข้าไปครับโอ้โห
โอ้โหกว่าจะสิ้นฤทธิ์กว่าจะหายพยศครับ
ไม่ไหวครับ ไม่แน่ใจครับว่าโอ้โหแผลใหญ่แค่ไหนครับ
อะไรจะโหดกันขนาดนี้ครับเนี่ย ต่อยกันเหมือนไม่รู้เลยว่าจะต้องต่อยอีกรอบหนึ่งในค่ำคืนนี้นะฮะ And your winner by way of technical knockout, the blue corner.
แล้วก็เป็นนักสู้มุมน้ำเงินครับเจ้าก้านยาวจากบราซิลครับแซมบ้าก้านยาวแกเบรียล เปเรราครับคว้าชัยไปได้ในแบบเทคนิค Knockout ในยกที่2ครับโหดจริงๆครับ